กูบอกให้มึงซื้อ 29
กูก็ซื้อ 29
นี่มึงซื้อ 99
มึงนะ ไก่แดง มึงเป็นคนบอกกูเอง
เออ ไอ้บ่าว
ว่ากูไปซื้อ 29
เออ กูบอกมึงซื้อ 29
กว่ากูจะได้ 29 นี่กูเดินสามสี่ตลาด นี่กูทำเพื่อมึง กูซื้อ 29
นี่สองใบเลย มึงซื้อ 99 กูบอกมึงซื้อ 29
มึงไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหม
เอ้า
มึงบอกกูว่า
ไอ้บ่าว
เออ
ไปซื้อลอตเตอรี่ให้พี่หน่อย
อันนี้ไก่แดงบอกบ่าว
เออ
บ่าวไปซื้อเลข
29
กูก็ต้องไปตลาดเพื่อไปซื้อให้มึง
มึงก็ไปตลาดที่ไหนก็ช่างหรอก แต่ว่า 29 นี่มึงซื้อ 99
มึงไปพูดกับใคร เขาก็ต้องว่ามึงโง่
มึงไม่ยาว กูบอกว่ามึงซื้อ 29
มึงบอกกูซื้อ 29
เออ
กูก็ซื้อ 29
ไม่ใช่ 29 ได้ยังไง
ก็นี่ 29
นี่มันละ 99
ไก่แดง
เออ
เลขอะไร
9
มีกี่ตัว
สองตัว
อันนี้เลข
9
อันนี้
9
29 ไหม
2
9 ไม่ผิดหรอก กูจบ ป.6 กูรู้ 29 ก็คือ 29 กูนับดูแล้วว่า 29 แน่ๆ มองกูเหมือนไม่พอใจ
นี่ถ้ากูให้มึงไปซื้อนะ 79 นี่ มึงเอาเลข 9 มาเจ็ดตัวเลย
ลอตเตอรี่เขามีแค่หกตัว เจ็ดตัวก็เกินนะดิ เผื่อถูก เขาว่ากันตุ๊กกะลาภ ถูกป่ะ คนเราตอนนี้กำลังตุ๊กนะ เดี๋ยวพอตรวจลอตเตอรี่อาจจะได้ลาภก็ได้ แต่ถ้าได้ลาภมึงต้องเตรียมซื้อข้าวเหนียว
อ่ะ ลองฟังดู
ต่อไปเป็นการประ